สวัสดีครับตี๋หนับชวนหิวนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาเรียนนะครับหรือว่า มาดูวิธีการตั้งเวลาของเครื่องรีโมทนะครับ เครื่องปรับอากาศ TCL นะครับ ว่าเราจะตั้งเวลาเปิดและปิดยังไงนะครับ วิธีการตั้งเวลาเปิดปิดนะครับ อันนี้เป็นรีโมทนะครับ เครื่องเรายังไม่ได้เปิดนะครับ อันนี้เราจะตั้งเวลาเปิดล่วงหน้าไว้นะครับ ก็คือเราให้ อยู่ที่เครื่องนะครับ รีโมทแล้วเราก็ชี้ไปที่เครื่องปรับอากาศเรานะครับ เราก็กดคำว่า option นะครับ แล้วเลื่อนนะครับให้ไฟกระพริบเนี่ยมันไปอยู่ตรงคำว่า timer นะครับ เรากดคำว่า option อีกหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะขึ้นเวลาไว้นะครับ เราสามารถตั้งตั้งแต่ครึ่งชั่วโมง อีกครึ่งชั่วโมงเปิดนะครับ หรือว่า อีก ได้ถึง 24 ชั่วโมงนะครับ ตั้งเวลาเปิดล่วงหน้าได้ถึง 24 ชั่วโมงนะครับ พอเราตั้งเวลาเรียบร้อยเราก็กด Option อีกหนึ่งครั้งนะครับตัวนี้ตอนนี้ไม่กระพริบละ มันก็จะบอกว่าอีก 17 ชั่วโมงนะครับ เครื่องจะเปิดเองนะครับแล้วมันก็จะดับไป นะครับพอถึงเวลาอีก 17 ชั่วโมง เครื่องปรับอากาศเราจะเปิดเอง นะครับ อันนี้คือเราตั้งเวลาไว้นะครับ แต่ถ้า เราต้องการ นะครับ แล้วเราต้องการตั้งเวลาปิดเครื่องนะครับ เราก็เปิดเครื่อง นะครับ เปิดแอร์ไว้นะครับ แล้วเราก็มาที่ Option นะครับ อันนี้ตั้งเวลาปิดนะครับ ให้ปิดเองอัตโนมัตินะครับ กดคำว่า timer นะครับ อันนี้นะครับอีก 8 ชั่วโมงให้เครื่องดับเอง นะครับ เราก็กด Option Option 8 ชั่วโมงนะครับ หรือว่าจะเอาอีก 5 ชั่วโมงหรือ 7 ชั่วโมงก็ได้นะครับ เราก็กด timer อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ตัวนี้มันก็จะค้างไว้ นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นอีก 7 ชั่วโมงนะครับ เครื่องจะปิดเอง นะครับ ทีนี้เราต้องการที่จะล็อกตัวนี้ไม่ให้ใครมายุ่งกับตัวนี้นะครับ ให้เราดูที่เครื่องหมายขึ้นกับลงนะครับ เราก็กดปุ่ม 2 ปุ่มค้างไว้เห็นไหมครับ ไอ้คำว่าล็อกเนี่ยครับสัญลักษณ์ล็อกเนี่ยมันจะขึ้นมาอยู่ข้างบนเลย นะครับ คุณกดปุ่มอะไรก็ตามเนี่ย มันจะไม่วิ่งแล้วนะครับ คือมันจะไม่ทำงาน เพราะว่าปุ่มทุกปุ่มถูกล็อกไว้หมดแล้ว นะครับ วิธีการคลายปุ่มล็อกนะครับ ก็คือเราให้กด ปุ่มขึ้นและปุ่มลงนะครับ พร้อมกัน 2 ปุ่ม นะครับตัวล็อกก็จะหายไปเห็นไหมฮะ พอตัวปุ่มล็อกหายไปเราสามารถที่จะทำอย่างอื่นได้ นะครับ ทีนี้ ไอเห็นตัว display ไหมครับ ที่เครื่องนะครับ เครื่องปรับอากาศมันก็ขึ้นตัวเวลา หรือว่าขึ้นตัวอุณหภูมิอยู่นะครับ บางทีตอนกลางคืนเนี่ย เราคลิกเราคือเราไม่แน่ใจว่าเราจะกดปุ่ม option ยังไงนะครับ ให้ตัว display เนี่ยมันหายไป นะครับ เราก็กดที่คำว่า Echo นะครับ กดค้างไว้นะครับ ไอตัวปุ่ม display มันจะหายไปเองกับ ลองดูนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้ากดอย่างเงี้ย ตัวปุ่ม display มันจะหายไปแล้วนะครับ แต่ถ้าอยากให้ display กลับมานะครับ ก็คือที่ หน้าเครื่องเรานะครับเครื่องปรับอากาศเราให้ไฟมันติดนะครับ ก็กดปุ่ม Echo ค้างไว้นะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ แล้วถ้าเครื่องปรับอากาศเรานะครับ เราไม่ได้ใช้นานๆนะครับ แนะนำให้ ถอดถ่านออกนะครับ เพื่อให้ เป็นการ save ไอตัวรีโมทนะครับ ไม่งั้นรีโมทอาจจะมีโอกาสเสียได้นะครับ ก็อาจจะเกิดจากกระแสนะครับ หรือว่าเกิดจากน้ำที่ถ่านมันเสื่อมหมดอายุนะครับ มันมาทำให้วงจรเสียนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับ ลองไปทำดูนะครับ